จนเฮนั่นต้น ginger ว้าว ผักชีใบเลื่อยมามาขึ้นแล้ว ต้นหอม ขิง เอ๊ะ ขาขึ้นไหมนะ อืม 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 จะต้องทำอะไรลูก อ่ะทิ้งทิ้งทิ้งตรงนี้ไม่เอาไม่เด็ด อันนั้นเอาไปทำกับข้าวได้ลูกให้หม่าม้า เป๋มาม่า อ่ะอาจจะโตไปเอาวัชพืชมา อืม อีกข้าง หลุดถุงมือหลุดเอาไหมใส่ อืม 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 เก่งจังเลย ทำสวนเหรอครับ Gardening ได้เก็บเทใส่ถุงลูก อืม โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใส่รองเท้าดีๆหน่อยไหมลูกหืม อืม จะโทร ทำอะไรอยู่ครับ อ๋อจินฟ้าฟ้าเหรอ อืมบอบออยู่นี่ อืมแล้วเจโตชอบฟ้าฟ้าไหม ฮะ เฮฟุน เฮฟุนฟ้าฟ้า จนเฮเฮฟุนฟ้าฟ้า จนเฮสีฮวนหัวหัว จนเฮชอบดอกไม้ อืม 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 Watering the plant จนเฮรดน้ำใช่ไหมลูก อ่ามามามาเอาน้ำอีก จนเฮรดต้นอื่นด้วย นิ่งไหวน่ะ เล็งไว้อ่า เติมน้ำเหรอ ฉีดพื้นเหรอ ล้างพื้นเหรอ ล้างพื้น Chunhei ฉีดฟ้าฟ้าด้วยรดน้ำฟ้าฟ้า watering the plant yeah <laughs> เปียกตัวเองแล้ว อืม ฉีดต้นใหญ่ ๆ ด้วย ต้นใหญ่ ๆ โอ้ <laughs> แต่ลูก ตักทรายเหรอ
ใช่
นั่นเขาเรียกว่าดิน
ดิน
อืม ดิน อ่ะ
ดัก
ตัก อ๋อ
ดักมา
ดิน soil pouring the soil.